โซเชียลผุดแฮชแท็กยกเลิกครูเวรกี่โมงค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครูสาวเนี่ยถูกทำร้ายขณะที่เข้าเวรที่โรงเรียนค่ะเรื่องนี้เป็นยังไงวันละเรื่องวันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะเรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อบ่ายวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะครูผู้หญิงเนี่ยค่ะเขาก็เข้าเวรวันหยุดคนเดียวค่ะและในวันนั้นค่ะก็มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเข้ามาตัดต้นไม้ในโรงเรียนแล้วก็เข้ามาทำร้ายร่างกายเธอจนได้รับบาดเจ็บค่ะก็คือปากแตกกระดูกซี่โครงหักสามซี่ค่ะเหตุเนี่ยเกิดภายในโรงเรียนเลยนะคะในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะและต่อมาค่ะคนก่อเหตุก็เข้ามามอบตัวกับตำรวจค่ะและอ้างว่าโดนครูสาวคนนี้ทำร้ายก่อนก็เลยบันดาลโทสะแล้วก็โต้ตอบออกมาค่ะและคำถามที่เกิดขึ้นตามมาทันทีค่ะก็คือว่าแล้วทำไมครูต้องอยู่เวรด้วยคือถ้าเราไปค้นดูเนี่ยเราจะเห็นดราม่านี้มาโดยตลอดค่ะก็คือว่ามันมีระเบียบราชการค่ะตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กำหนดหลักเกณฑ์การอยู่เวรรักษาการสถานที่ราชการเพื่อรักษาความปลอดภัยและพิทักษ์รักษาคุ้มครองสถานที่และทรัพย์สินของทางราชการให้พ้นจากการจารกรรมโจรกรรมก่อวินาศกรรมและบ่อนทำลายอัคคีภัยและก็เหตุอื่นๆค่ะคือระเบียบนี้ค่ะใช้กับสถานที่ราชการทุกที่ค่ะว่าจะต้องมีการอยู่เวรรวมไปถึงโรงเรียนด้วยมีคนให้ความเห็นนะคะว่าโรงเรียนในชนบทในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยการมีครูเวรอยู่โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้ากลางคืนหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยข้อดีคือช่วยให้คนในชุมชนอุ่นใจค่ะเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยก็สามารถเข้าโรงเรียนมาพึ่งพิงได้ค่ะนอกจากนั้นค่ะก็ยังรวมไปถึงเวลามีรถมาส่งนมโรงเรียนเนี่ยไฟฟ้ามาบำรุงสถานที่อบตมาติดต่อราชการผู้ปกครองมาแจ้งย้ายเข้าย้ายออกนักเรียนเนี่ยครูเวรก็จะต้องดำเนินการเรื่องนี้ด้วยแต่ในอีกมุมนึงค่ะที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ในโซเชียลเนี่ยต่างบอกว่าระเบียบนี้เนี่ยเก่าแก่โบราณแล้วค่ะมันตั้งแต่ปี สี่สิบสอง แล้วยกเลิกเถอะไม่ตอบโจทย์กับยุคสมัยค่ะเพราะปัจจุบันนี้ก็มีกล้องวงจรปิดที่แบบแสนจะชัดแจ๋วแล้วตรวจจับความเคลื่อนไหวได้แล้วครูเวรเนี่ยเข้าเวรทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อรักษาทรัพย์สินของราชการถ้าทรัพย์สินของราชการเสียหายครูเวรต้องรับผิดชอบแต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับครูเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบครูนอกจากนี้ค่ะยังบอกว่าการอยู่เวรเนี่ยทำให้ครูต้องสูญเสียเวลาที่จะต้องอยู่กับครอบครัวรวมไปถึงบั่นทอนสภาพจิตใจของครูไปด้วยค่ะก็เลยเรียกร้องให้กระทรวงเนี่ยแก้ไขระเบียบข้อนี้เถอะล่าสุดนี้ค่ะเลขาธิการกพฐค่ะก็เปิดเผยว่าสพฐเนี่ยได้ชงให้คณะรัฐมนตรีขออนุมัติคืนอัตรานักการภารโรงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งค่ะเพื่อให้โรงเรียนเนี่ยมีนักการภารโรงประจำค่ะซึ่งสพฐเนี่ยได้จัดทำคำขอไปเสนอครม.ตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมาแล้วค่ะอ่ะแล้วถ้าใครสงสัยว่านักการภารโรงหายไปไหนก็คือจากที่มีมติครม.เมื่อปี สี่แปด ค่ะให้ยกเลิกตำแหน่งลูกจ้างประจำทุกสังกัดทั่วประเทศโดยไม่ให้มีการบรรจุต่อก็คือว่าถ้านักการภารโรงเกษียณไปแล้วหรือว่าลาออกไปเนี่ยตำแหน่งนี้ก็จะไม่มีการจ้างเพิ่มแล้วค่ะเคยมีดราม่าด้วยนะคะที่โรงเรียนเนี่ยจะต้องไปทอดผ้าป่าเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันลงขันหาเงินมาจ้างเดือนละ ห้าาพัน บ้าง เจ็ดพัน บ้าง และถ้าบางที่เนี่ยไม่มีงบประมาณครูก็ต้องรับหน้าที่นี้จบเองทุกอย่างค่ะอ่ะแล้วตอนนี้จะทำยังไงระหว่างที่รอครม.พิจารณาอนุมัติเนี่ยก็คือเขาบอกว่าให้ทางโรงเรียนเนี่ยค่ะไปประสานขอความร่วมมือกับหน่วยงานปกครองท้องถิ่นฝ่ายปกครองในพื้นที่หรือว่าผู้นำชุมชนเนี่ยช่วยกันจัดเวรยามดูแลความปลอดภัยในโรงเรียนและก็เฝ้าระวังบุคคลเสี่ยงไปก่อนค่ะก็เหมือนกับบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ดูแลตัวเองไปก่อนละกันนะอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ต้องมาติดตามกันค่ะว่าหลังจากนี้คณะรัฐมนตรีจะมีแนวทางแก้ไขปัญหานี้อย่างไรค่ะแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะและอย่าลืมติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่มีให้ทุกวันค่ะ